คุณจะสอนอะไรผมอะ
หัวรถ
คืออะไร
หัวรถบับเบิ้ลบี
ทำอะไร
หัวรถบับเบิ้ลบีอย่างนี้
ไหน
นี่
ประกอบมันอย่างเงี้ยเหรอ
ประกอบมันอย่างนี้
อันนี้อะไร
อันนี้รถแข่ง
อันนี้ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อแลมโบรถแข่งรถบับเบิ้ลบียี่ห้อรถโบเลส และรถตำรวจและรถกัปตันอเมริกาพยาบาล และนี่รถตำรวจอย่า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 จับอย่าจับ ถ้าต้องแค่เลี้ยงไว้ อย่าจับถ้าต้องลองเลี้ยงไว้
ทำไมอ่ะ
ก็ต้องลองเลี้ยงไว้ไม่ใช่เหรอ
ผมขอเล่นได้ไหมล่ะ
เออ ได้อาจารย์จะจับมันไม่ไม่ จะเล่นอันนี้สิ
หนูจะเล่นกัปตันอเมริกา
ไม่ต้องเล่นอันนี้
ผมไม่เล่นสีเขียวผมเล่นกัปตันอเมริกา
อาจารย์จะหยิบเอง
แล้วก็ผมจะเล่น
อันนี้ได้เลย
ไม่เอาดีกว่านี่
อันนี้เอาไหม
อันนี้เอาดีกว่าอันนี้โอ้โห
มันเป็นไอรอนแมนมันเป็นรถแมนไอรอนแมนนะ
อันนี้รถอะไรเนี่ย
อันนี้สปัตเตอร์
ซัพพอร์เตอร์
ไม่ใช่สปัตเตอร์
สปัตเตอร์
ใช่ถูกต้อง
สีเขียวแดง
เอารถมาให้ตำหน่อยได้ไหมแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์กับรถคันนี้
รถอะไรนะ
รถมอเตอร์ไซค์
ไหนอะอยู่ไหน
แล้วก็กับปืนอันนี้ข้างบน
ไม่ใช่ปืน เฮ้ยอันนี้คอปเตอร์ใครอ่ะ
ของอาตอม
ใช่เหรอ
ใช่ของของอาตอมนะ
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่นะ แค่ตอมลืมมากแค่ตอมลืม แค่ตอมลืมไปอ่ะ
เอาเอาสีอะไรสีแดงเหรอ
สีแดง
มารับไป
โอเคขอบคุณครับ
เอามอไซค์เปล่า
เอา
เอาด้วยเหรอ
ใช่
มอไซค์มอไซค์ยี่ห้ออะไรรู้ไหม
นี่ครับแล้วก็ปืนอันนี้ด้วย
ปืนไหน
ปืนมันใหญ่ๆอ่ะ
มันนี่มันไม่ใช่ปืนไง
ไม่ใช่นะ ขอปืนมันดังหน่อย
นี่ปืนเหรอเนี่ย
ใช่ เอ้ย โอ้
นี่คุณสร้างกองทัพอยู่เหรอ
อันนี้มันเป็นแค่กล้องถ่ายรูป ถ่ายรูป
ขาตั้งกล้องเปล่า
ขาตั้งกล้อง
นี่มันปืนออปติมัสนี่หว่า ลุงบิ๊กไปเอากระบอกใหญ่ด้วย
ไม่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 เอ็มอันนี้มันมันของอะตอม
กระบอกใหญ่นี่อยู่นี่
ไม่ไม่ต้องมียายายา
<laughs> คืออะไร
stop เลย เข้าปุ๊บ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ตัวนี้มันเป็นกระถางลูกนะ
เป็นกล้องเหรอ
ใช่
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ เงินหนุนอันเนี้ย เอ้ย อืม
นี่เปล่า
นี่นะ
นี่มันต้องหมุนตรงนี้นี่
หมุนตรงนี้เหรอ
นี่ หมุนตรงนี้มันถึงจะ นี่ดันขึ้นได้
ดันขึ้นได้เหรอ
นี่มันปืนออปติมัสเหรอ
ใช่
ปืนออปติมัสพรามเหรอเนี่ย โอ้โห เล่นปืนนี้ดีกว่า
ไม่ได้นะเอ้ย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 อย่าแย่งปืนมาตอม
นี่ปืนใครอ่ะ เอา
อันนี้ต้อง
เอาดีๆปืนใคร
อันนี้ต้องอันนี้นะอันอันนี้ต้องหยุดก่อน
เออ <laughs>
อันนี้จะยิงข้างใน แล้วก็ใส่กระสุนแล้วก็ยิง
ใช่เหรอ
ใช่ เออ
นั่นเป็นปืนออปติมัสเหรอเนี่ย
ไม่ใช่อะตอมต้องหมุนอันนี้ก่อน โอเคโอเค
นายประกอบหุ่นยนต์ออปติมัสเสร็จหรือยัง
ยัง ทำให้เสร็จก่อน
การหมุนเช่นนี้ทำให้ปืนของออปติมัสโผล่ออกมาใช่ไหม
ใช่ ฉันต้องต้องถอยออกมาก่อน อันนี้นี่ นี่แล้วก็ยิงออกมา
อุ๊ยเสียงอะไรอะตอม ตอมเสียงอะไรอะ
คิดว่าน่าจะเสียงคุณพ่อ
คุณพ่อทำอะไรอะ
คุณพ่อนอนหลับ
คุณพ่อหลับลึกเหรอ คุณพ่อไม่ได้นอนเมื่อคืนเหรอ
อะตอมจะเข้าห้องน้ำอ่ะ
กินยากินยา
ไปดิ
กินยา
เข้าไปเลย
อะตอมจะเข้าไปกับลุงบิ๊ก
เข้าไปเลย
กินยาแก้แพ้
พ่อค้าอะตอมบดเอือ
ไม่ให้ลุงบิ๊กจัดการ